สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมเมื่อวานนี้นะสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ของเรานะครับก็ได้มีการขยับปรับตัวย่อลงมานะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันพฤหัสเป็นต้นไปเนี่ยก็ได้มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะฮะจากความมั่นอกมั่นใจนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับรวมถึงการที่เฟดเองเนี่ยน่าจะชะลอนโยบายการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วในการประชุมครั้งหน้านะครับเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อเองก็เริ่มที่จะลดลงแล้วนะครับและถ้าปรับมากไปกว่านี้เนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะมีปัญหาได้นะครับอันนี้ก็เลยทำให้ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ยมาถือสกุลเงินดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับก็ไม่ได้มีประเด็นที่น่าสนใจอะไรเนี่ยที่มันยังสามารถพุชให้กับราคา ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยสามารถปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับก็เลยทำให้มีการย่อตัวคาดว่าจะเป็นการย่อตัวตามเทคนิคนะครับเข้ามาทดสอบแนวรับสำคัญเพื่อที่จะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อในสัปดาห์นี้นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมยังมองว่า ยู เอส ดอลลาร์ยังสามารถปรับตัวขึ้นในระยะสั้นๆได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะวิเคราะห์กันแบบรายสัปดาห์นะครับไม่ต้องไปไกลกันมากนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยก็จะค่อนข้างผันผวนนั่นเองนะครับแล้วก็การที่เมื่อวานนี้นะครับราคาของ ยู เอส ดอลลาร์ปรับตัวลดลงมานะครับก็เลยทำให้ ตัวราคาทองคำเนี่ยขยับตัวสูงขึ้นในกรอบแบบ sideway up เล็กน้อยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าหลังจากนี้ทองคำมีแนวโน้มจะวิ่งอย่างไรกันบ้างนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะผมขออนุญาต พาไปดูข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆก่อนนะครับรวมถึง ตัวเลขเศรษฐกิจที่เราจะต้องติดตามกันในวันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะครับฝั่งสหราชอาณาจักรเนี่ยก็จะมีการประกาศตัวเลขภาคตลาดแรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นดัชนีรายได้เฉลี่ยโบนัสนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในการจ้างงานในตรงนี้ตัวเลขคาดการณ์ออกมาในระดับกลางๆนะครับก็คือไม่ฉีกกับ ครั้งก่อนมากนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ยก็อาจจะสร้างความผันผวนให้กับสกุลเงินปอนด์เพียงเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาดีขึ้นเนี่ยปอนด์ก็แข็งค่าในระยะสั้นๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาแย่ลงนะครับปอนด์ก็อาจจะอ่อนค่าในระยะสั้นๆได้เช่นกันนะครับส่วนสี่โมงเย็น ก็จะมีการประกาศความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของเยอรมนีนะครับจากสถาบัน แซด อี ดับเบิลยู นะครับตรงนี้ก็คาดการณ์ว่าตัวเลขจะติดลบเยอะขึ้นนะครับก็ อาจจะทำให้สกุลเงินยูโรเนี่ยตัวอ่อนค่าลงในระยะสั้นๆได้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีตัวเลข จี ดี พี ของสหภาพยุโรปด้วยนะครับซึ่งคาดการณ์ว่า จี ดี พี จะเท่าเดิมนะครับในไตรมาสที่หนึ่งนะไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะครับเป็นแบบปีต่อปีนะแล้วก็ตรงนี้อาจจะไม่ได้สร้าง Impact มากมายนักนะครับเว้นแต่ว่า นะครับเว้นแต่ว่าตัวเลขเนี่ยออกมาค่อนข้างฉีกไปเลยนะครับถ้า จี ดี พี ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยยูโรจะกลับมาแข็งค่านะครับแต่เกิดถ้าเกิดว่า จี ดี พี มันแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยนะครับยูโรก็อาจจะอ่อนค่าได้นะครับนะแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งที่ส่งผลกระทบกับสกุลเงินยูโรนะครับก็ จะเป็นคำกล่าวของคุณคริสตินลากาดนะครับหรือว่า ประธาน อี ซี บี นะครับซึ่งจะกล่าวในเวลาสามทุ่มนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคำกล่าวที่มีถ้อยแถลงนะถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับก็คือเธอชี้ชัดเลยว่าจะปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะปรับขึ้นมาเจ็ดครั้งติดแล้วเนี่ยเพราะว่าต้องการให้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันกลับลงมาอยู่ที่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ให้เร็วที่สุดนะครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยเงินยูโรอาจจะแข็งค่าได้นะครับให้ระวังความผันผวนไว้แต่ถ้าเกิดว่าพูดเนิบๆนะครับไม่มีอะไรพูดในเรื่องเดิมๆนะครับตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้สร้าง Impact อะไรมากมายนักให้กับสกุลเงินยูโรนั่นเองนะครับส่วนอีกสองตัวที่เหลือนะครับขออนุญาตให้เป็น ทางสหรัฐกันก่อนนะครับให้เรามาดูตัวเลขตัว Retail Sales แล้วก็ Core Retail Sales นะครับคาดการณ์ วันในวันนี้นะครับจะออกมาดีขึ้นทั้งคู่เลยนะครับซึ่งถ้าออกมาเป็นแบบนี้นะครับแน่นอนว่าจะส่งผลให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับและเมื่อ ยู เอส ดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้สินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆนะครับก็อาจจะปรับตัวร่วงลงนะครับไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินยูโรปอนด์นะครับหรือตัวอื่นๆแต่ว่า ตัวนี้นะครับอาจจะทำให้ตลาด Wall Street เนี่ยกลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งได้นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ หรือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับรวมถึง ราคาทองคำเองก็อาจจะโดนกดดันจากปัจจัยข่าวนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขทางสหรัฐในวันนี้ออกมาในทิศทางเชิงบวกนั่นเองนะส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับก็จะเป็นของทาง แคนาดาดอลลาร์บ้างแล้วนะครับก็จะมีการประกาศข้อมูลเงินเฟ้อนะครับหรือว่าตัวเลข ซี พี ไอ นะครับคาดการณ์ว่าข้อมูลเงินเฟ้อในวันนี้นะครับก็จะยังคง ออกมาอยู่ในทิศทางที่ต้องเรียกว่า กลางๆนะครับไม่ลดเยอะไม่เพิ่มเยอะนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันลดลงเยอะเนี่ยก็จะส่งผลดีกับสกุลเงินแคนาดาดอลลาร์ได้นะครับแล้วก็จะส่งผลดีกับราคาน้ำมันต่อเนื่องได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่วิ่งค่อนข้างที่จะไปด้วยกันนะครับเป็นเพื่อนพึ่งพากันอยู่นะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับก็ให้ติดตามด้วยช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเหมือนกันนะครับส่วนข่าวอื่นๆนะฮะที่เป็นปัจจัยพื้นฐานที่ เราจะต้องติดตามกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ กลุ่ม จี เซเว่น นะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลทางอุตสาหกรรมและการผลิตนะฮะก็ได้มีการมาคุยรวมตัวกันนะครับแล้วก็ได้ ส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยน่าจะยังคงมีความผันผวนอยู่นะครับไอ้วิกฤตการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะยังไม่จบนะเพียงแต่ว่าโลกของเราเนี่ยยังสามารถรับมือกับสภาวะช็อคตลาดได้อย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่า ตอนที่โควิดระบาดนะครับหรือว่าตอนที่มีสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนนะครับหรือว่าการล้มละลายลงของธนาคารต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นการรับมือได้อย่างน่าพึงพอใจนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับประเด็นที่กลุ่ม จี เซเว่น ค่อนข้างที่จะจับตาและก็ให้ความสำคัญเนี่ยก็เป็นเรื่องของหนี้สาธารณะนะครับแล้วก็เพดานหนี้ของทางสหรัฐนะว่าจะมีการผิดนัดชำระหนี้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีการผิดนัดชำระหนี้จริงๆเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียกับเศรษฐกิจสหรัฐรวมถึงเศรษฐกิจทั่วโลกได้ครับก็ให้ติดตามกันด้วยนะครับประเด็นนี้ยังคงน่าสนใจอยู่นะเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณโจไบเดนเองก็ ได้มีการออกมาแถลงนะครับว่าไอ้เรื่องอ่าการผิดนัดชำระหนี้หรือว่าขยายเพดานหนี้สหรัฐเนี่ยตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยกำลังเจรจากับสภาคองเกรสอยู่นะครับแล้วก็ ออกมาในทิศทางที่คาดว่าดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยอาจจะต้องมาเปิดเผยในอีกวันสองวันข้างหน้านะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะหาเรื่องมาอัปเดตให้นะครับว่ามันมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะส่งผลอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับโอเคนี่เป็นปัจจัยทาง fundamental ที่เราต้องรู้นะครับส่วนปัจจัยพื้นฐานครับปัจจัยเทคนิคนะครับราคาทองคำนะครับวันนี้ขออนุญาตมุ่งเน้นไปที่ตัวนี้เลยเพราะว่าภาพที่เราเห็นค่อนข้างชัดเลยนะครับราคาตอนนี้เนี่ย ใน time frame เอช โฟร์ หรือ เอช วัน เนี่ยนะครับกำลังฟอร์มตัวเป็น pattern triangle นะครับถ้าเกิดว่าหลุดขึ้นไปเนี่ยแน่นอนนะครับเราก็สามารถเล่นในหน้า buy ได้นะครับถ้าเกิดว่า ไม่สามารถหลุด ขึ้นไปแล้วก็ปรับตัวลงมานะครับทะลุแนวรับที่ราคาประมาณ สองพัน นะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงต่อได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ให้โฟกัสกันด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเทรดในกรอบสั้นๆนะครับผมแนะนำว่าอาจจะลองเสี่ยงดูในฝั่งหน้า sell นะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับสำหรับแนวต้านราคาประมาณ สองพันยี่สิบห้า ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่า test แล้วไม่ผ่านนะครับก็อาจจะทำอีกหนึ่ง low นะครับเพียงแต่ว่า low ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ทะลุอาจจะไม่ได้ทะลุ low เก่านะครับก็อาจจะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับราคาประมาณ สองพันหนึ่ง ได้ตรงนี้ก็ให้ติดตามกันด้วยนะครับดูเหมือนว่าราคากำลังรออะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บสั้นๆไปดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวมีช่วงจังหวะที่มันแน่นอนมั่นใจนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหาจังหวะเข้าเทรดในระยะยาวกันอีกครั้งนั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีเรื่องอื่นๆอัปเดตโดยเฉพาะประเด็นของ การขยายเพดานหนี้ของสหรัฐเนี่ยเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับยังไงก็อย่าลืมตั้ง stop loss นะครับ Money Management แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรในวันนี้ขอบคุณครับ